ทำเลนี้ทำเลทองกำลังมาแรงกับที่นี่ โฮมออฟฟิศเพียวมิกสุขุมวิทแพรกษา ไม่ควรปล่อยให้หลุดมือเลยค่ะ ที่นี่จะเป็นอาคารพาณิชย์มือหนึ่งสร้างใหม่ ที่ต้องบอกเลยว่าก่ออิฐฉาบปูนทั้งตึก 3 ชั้น 1 คูหา 19 ตารางวา เป็นโฮมออฟฟิศที่บอกเลยว่าดูสบายตาแล้วก็กว้างขวางแบบสุดๆ นำมา built-in จัดตกแต่งได้หลายรูปแบบ เหมาะมากที่จะเอาไปทำเป็นโฮมออฟฟิศหรือกิจการขนาดเล็ก ความสูงฝ้ามากถึง 3 เมตร ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งสบาย ในส่วนของโซนห้องครัวบอกเลยว่าวางเป็นระบบพร้อมมากสำหรับการต่อเติม ภายในในแต่ละส่วนบอกเลยว่าดูกว้างขวางมากๆ ห้องนี้จะเป็นในส่วนของห้อง Master Bedroom สามารถนำมา built-in และจัดตกแต่งได้ตามสไตล์ที่ชอบได้เลยค่ะ เป็นโฮมออฟฟิศที่ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเราอยู่บ้าน
ค่ะ
ในส่วนของห้องน้ำเขาก็ยังทำมาสำหรับโซนเปียกและโซนแห้ง แต่ละห้องของที่นี่จัดได้ดูเป็นระเบียบและสบายตามากๆเลยค่ะ ขอย้ำอีกครั้งเนื้อที่ที่นี่รวมแล้ว 19 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยตึกประมาณ 250 ตารางเมตร ถนนซอยใกล้ BTS ทำเลทองสวยๆแบบนี้พลาดไม่ได้แล้วนะคะ เข้ามานัดชมสถานที่ได้เลยค่ะ